สำหรับงานชิ้นนี้นะครับทุกคนนะครับ ตอนแรกก็ ช่างศักดิ์ก็จะตี นะครับวาดแบบตีขึ้น ตีลอนก่อนนะครับ ตีลอนกระบะก่อนนะครับ ก็คือการทาบแบบนะครับจาก นะครับตัวแบบเดิม นะครับ แบบเดิมของกระบะก็เอาคร่าวๆก่อนนะครับ เอาคร่าวๆก่อน นะครับ ก็จะตี สับสัน นะครับ สับสันแล้วก็สับร่องนะครับ แล้วก็ตีปิดหัว นะครับ ตอนแรกในความคิดเนี่ยนะครับ งานปะผุชิ้นเนี่ยจะตีปิดหัว เก็บหัวให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้น้ำ นะครับระบายออก นะครับ ด้านหน้าจะให้น้ำระบายออกด้านหลัง นะครับ แล้วก็ปิดลอนนะครับ ปิดหัวของลอนเนี่ย จะให้มันเหมือนกับด้านหลัง นะครับ แต่พอตีเอาเข้าจริงๆนะครับ ตี เข้าจริงๆเนี่ยมาตีลอนสับลอนลงแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ เหล็กที่เราสับสันลงไว้เนี่ยมันเป็นลอนขึ้นมานะครับ ไอตัวลอนนะเป็นลอนแน่นอนนะครับ แต่ไอตัวปิดหัวมันก็เป็นตัวปิดหัวสวยนะครับ แต่ทีนี้นะครับเหล็ก นะครับเหล็กมันโค้ง นะครับ เหล็กด้านปิดหัวเนี่ยมันโค้ง เพราะว่า ตัวลอนเนี่ย นะครับมันเป็นลอนใหญ่ มันทำให้ดึงเหล็กโค้งนะครับ พอเหล็กโค้งปุ๊บเราไปทาบ นะครับ เราไปทาบเข้ากับตัว ลอนกระบะเดิมนะครับ ที่เราจะปะผุในช่วงหัวเนี่ย นะครับ มันคาดเคลื่อน นะครับ มันคาดเคลื่อน อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งเกร็ดความรู้นะครับ ที่เอามาฝากกัน นะครับ มันคาดเคลื่อนก็คือลอนมันไม่ค่อยตรง นะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยวิธีการ ไม่พับหัว นะครับ ไม่ตีปิดหัวที่เป็นเหลี่ยม นะครับ สังเกตดูตรง ลอนด้านท้าย นะครับ ลอนด้านท้ายเนี่ยมันจะโค้งเยอะ แต่ลอนด้านหน้าเนี่ยเราตีปิดหัว นะครับ มันจะโค้งน้อย มันจะโค้งน้อยกว่า ทีนี้พอเรามาเก็บเรียบด้านหัวเนี่ย เหล็กมันจะโค้งเลยนะครับ <coughs> เหล็กด้านหน้าเนี่ยมันจะโค้งนะครับ พอมันโค้งปุ๊บด้านหลัง นะครับลอนมันไม่ตรงกัน นะครับ นี่มันก็สวยอยู่นะครับ มันก็สวยอยู่ นะครับ แต่พอเอามาทาบมันไม่ได้ ก็เลยแก้ปัญหาด้วยวิธีการ นะครับ ไม่พับหัว นะครับ พอไม่พับหัวลอนมันก็จะตรงงานมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะครับ คลิปดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่างศักดิ์ด้วยครับ สวัสดีครับ